สวัสดีครับ วันนี้เชฟทันจะมาทำขนมจีบกันนะครับ ส่วนผสมก็จะมีดังนี้นะครับ เนื้อไก่สับ แผ่นเกี๊ยว แครอท น้ำปลา พริกไทย น้ำตาลทราย น้ำ ต้นหอม รากผักชี กระเทียม หอมหัวใหญ่ ขั้นตอนแรกนะครับ นำกระเทียม และรากผักชีนะครับ นำมาโขลกตำให้ละเอียด ใช้สำหรับไปหมักกับเนื้อไก่สับนะครับ ต่อไปเราก็มาหั่นนะครับ หอมหัวใหญ่เป็นหั่นเต๋านะครับ แล้วก็แครอทก็หั่นเป็นเต๋าเหมือนกันนะครับ แล้วก็ซอยต้นหอมนะครับ เพื่อที่จะนำไปผสมกับเนื้อไก่นะครับ ต่อไปก็นำรากผักชีกับกระเทียมที่เราโขลกไว้แล้วนะครับ ลงมาในใส่ในเนื้อไก่เลยนะครับ ใส่พริกไทยป่นนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ซอสหอยนางรม หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นแครอทหั่นเต๋านะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ หอมใหญ่หั่นเต๋านะครับ ต้นหอมซอยนะครับ แล้วคนทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ และแล้วเราก็ได้ไส้สำหรับใช้ทำขนมจีบแล้วนะครับ ต่อไปมาเตรียมเกี๊ยวกันนะครับ โดยหั่นมุมทั้งสี่ด้านออกนะครับ เพื่อที่จะได้จับจีบง่ายนะครับ ขั้นตอนการห่อนะครับ นำแผ่นเกี๊ยวนะครับ มาล้างน้ำเพื่อเอาแป้งที่ติดอยู่ที่แผ่นเกี๊ยวออกนะครับ แล้วนำมาวางบนหุ้มมือนะครับ ตักไส้ที่เราเตรียมไว้นะครับ ใส่ลงบนแผ่นเกี๊ยวเลยนะครับ แล้วก็จับจีบให้สวยงามนะครับ ตามความเหมาะสมนะครับ ถ้าทำกินเอง จับไม่ต้องเนียบมากก็ได้นะครับ ให้พอเป็นรูปทรงนะครับ นี่ครับหน้าตาขนมจีบที่เราห่อได้นะครับ เมื่อห่อขนมจีบเสร็จแล้วนะครับ เตรียมนำขนมจีบพาไปนึ่งนะครับ นำขนมจีบมาวางในซึ้งนะครับ แล้วก็ใช้ไฟกลางนะครับในการนึ่ง ใช้เวลาในการนึ่ง ยี่สิบ นาทีนะครับ ขนมจีบของเราก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ดูน่ารับประทานมากเลยนะครับ จากนั้นก็เตรียมจัดจานได้เลยนะครับ นี่ครับขนมจีบที่เราจัดจานเรียบร้อยแล้วนะครับ หอมนุ่มน่ากินมากเลยนะครับ จิ้มกับน้ำจิ้มอร่อยอร่อยอย่าบอกใครเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้เชฟทันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เชฟทันต้องลาไปก่อน ขอบคุณครับ